นี่เนาะอยู่นี่อยู่นี่ มีครับเป็นโปโลยครับ นี่อยู่อยู่นี่เดียว อยู่น่าจะนั้น น่าจะหนึ่งสี่จะรู้
นี่นะคะ แล้วตรงนี้ ต้องหาบ้านบ้านเดือนบ้านเดือนละ ได้แค่ขอลูกนะ ได้ได้ได้ ได้
อยู่ในห้องไปว่าแกแป๊กนุ่มกะไม่ได้ออกไปเลยดิ แกแบบนุ่มตรงกา ก็ตัวหมู
หนึ่งร้อย
ค่ะชุดเซ็ตละหนึ่งร้อยค่ะ
ทำหมูต่อเลย
ครับสวัสดีนะพี่ ครับครับสวัสดีสวัสดีครับครับเดี๋ยวไปเจอกันพี่ครับ
ปีนี้มีโปรโมชั่นเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนแล้วก็ลดกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ค่ะวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ดอะค่ะห้า ห้าวันหก หกวันห้าคืนค่ะ
ลดราคา
ลดราคาก็ <laughs> ช่วงช่วงโปรโมชั่นสามวันนี้ค่ะก็สินค้าสวยงามเต็งลังโมบายคำอวยพรเนี่ยจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ค่ะ และปีนี้มีขนมเข่งหมูผลิตออกมา
ขนมเข่งหมูยังผลิตเหมือนเดิมค่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้รับออเดอร์เพิ่มจากทาง Facebook อะค่ะเพราะว่าออเดอร์จากกลุ่มลูกค้าเดิมจากปีที่แล้วมีอยู่แล้วแล้วทีนี้ลูกค้าใหม่ที่เขารู้อะเขาก็จะติดต่อมาทาง Facebook สั่งมาทาง Facebook โดยตรงทางแชทหรือก็โทรศัพท์มาค่ะ
ปีนี้ผลิตขนมเข่งหมูสักประมาณกี่ลูกอะ
อ่าร้อยกล่องค่ะหนึ่งร้อยกล่องเท่าเดิมที่ที่เราทำไว้สต็อกไว้คือร้อยกล่องที่คิดไว้ต้องต้องส่งลูกค้าต่างจังหวัดด้วยค่ะ
มีเพิ่มไหมคะ
เพิ่มนี้ยังเขาขอเพิ่มแล้วยังดูกำลังของเราอยู่เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าสนใจจะทำขนมเค้กลูกเล็กเยอะปีนี้ลูกใหญ่อ่ะ หงทำห้าร้อยกิโลลูกเล็กหนึ่งพันกิโลแล้วตอนนี้พันห้าร้อยกิโลแล้วแล้วทีนี้ <laughs> กลัวว่าจะทำหมูไม่ทันก็เลยบางอย่างบางไซส์หงจะเบรกเบรกลูกค้าก่อนคือบางทีเหมือน
ได้รับขนมเข่งหมูแล้วใช่ไหม
ปิดคือเหมือนพวกหงไม่ใช่ว่าปิดนะหงไม่ได้เปิดเลย <laughs> เอาง่ายๆว่าปีนี้
ลูกค้าเยอะ
ปีนี้หงไม่ได้ขอโทษลูกค้าใน Facebook ด้วยว่าหงไม่ได้เปิดรับออเดอร์ไม่ว่าขนมเข่งหรือขนมอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าหงทำขนมไหว้เจ้าด้วยหลายตัวแต่ทีนี้ถ้าลูกค้ากลุ่มเดิมที่เขารู้อยู่แล้วก็จะสั่งมาลูกค้าเดิมที่สั่งมาก็ มันมันพอดีกำลังสำหรับที่หงทำไหวแล้วไงถ้าเกิดหงเปิดหงกลัวจะทำไม่ทันเราจะเสียลูกค้ากันเปล่าๆ <laughs> ก็เลยว่าเอาเอาที่เราพอไหวก่อนแล้วถ้าเกิดอนาคตเรามีกำลังคนมากขึ้นเราค่อยๆค่อยขยับขยายค่ะ